จีนปีนี้หลายคนมองกันว่าเอ๊ะมันคึกคักไม่คึกคักครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบางพื้นที่ก็ไม่ค่อยจะ ได้รับความสนใจมากนักเดี๋ยวพูดคุยนิดนึงครับกับประธานหอการค้าจังหวัดชลบุรีฮะคุณธีรินทร์ธัญวัฒนกุลครับกับเทศกาลตรุษจีนปีนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับท่านประธานหอการค้าครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเสกสรรครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะมองภาพรวมเศรษฐกิจตรุษจีนปีนี้ครับ
ก็ยังถือว่าไม่ยัง คือดีกว่าในสถานการณ์ปกตินะครับ แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับตรุษจีนในช่วงก่อนๆผมถือว่าปีนี้ก็ยัง ไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรครับ
ท่านประธานหอมองอะไรเป็นปัจจัยในประเทศฮะที่ทำให้ มันยังไม่ค่อยคึกคักเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาฮะ
ผมว่ากำลังซื้อด้วยครับ เนื่องจากกำลังซื้อเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับมีครัวเรือนต่างๆ สภาพเศรษฐกิจนะครับ ก็ยังถือว่ายัง หลังจากโควิดที่เปิดมาก็ยังถือว่ายัง ไม่กลับมา 100% นะฮะแต่ในภาคของ ท่องเที่ยวก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ถ้าในพูดถึงในเขตจังหวัดชลบุรีเนี่ย เราก็มีภาคของการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นครับ แต่สภาวะการจับจ่ายใช้สอยของคนใน พื้นที่ในจังหวัดเองก็ยังถือว่ายังไม่ได้อยู่ ในเกณฑ์ที่แบบว่าคึกคักมาก
ครับครับ
นะครับ อย่างที่เราคาดการณ์หรือคาดหวังกันครับ
ท่านประธานหอฮะที่ผ่านมาภาครัฐเองก็มีพยายามมีนโยบายด้านเศรษฐกิจออกมาหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขึ้นค่าแรงก็ดีเรื่องของ ช่วยนู่นช่วยนี่ก็ดี ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอฮะ
คือช่วยให้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังอย่างที่บอกครับ คือในสภาวะเงินเฟ้อมันก็ยังค่อนข้างยังสูงอยู่นะครับ ก็คือข้าวของหลายๆอย่างเนี่ยก็คือมีราคาที่สูงขึ้นนะครับกำลังจ่ายเขาทุกคนก็ต้องมองนะครับ ว่าเราจะต้อง ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายภาพรวมเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ
ครับท่านประธานหอ
เลยทำให้ ครับ
ครับท่านประธานหอรบกวนนิดนึงฮะท่านมีข้อเสนอแนะมีข้อแนะนำยังไงไหมฮะเพราะว่าหลายคนพูดกันเยอะมากเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยฮะ
ครับก็อย่าหมายถึงข้อเสนอนะกับทางภาครัฐเหรอครับ
ใช่ครับกับทางรัฐบาลฮะ
อ๋อครับก็อยากให้ภาครัฐช่วยดูว่าเราจะมี เขาเรียกว่าอะไรกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยยังไงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กระตุ้น คนที่มีรายได้น้อยนะครับ
ครับ
ทำยังไงให้กระจายลงสู่พื้นฐานได้นะครับ อย่างเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตถ้าเกิดออกมาได้ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับ
อ๋อ ท่านประธานหอมองว่าน่าจะกระตุ้นได้เหรอฮะ
ส่วน คือผมมองว่าวันนี้คือมันต้องมีหลากหลายปัจจัยที่เข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรฮะตรงนี้ออกมาหรือไม่อาจจะไม่ใช่เป็นในเชิงของ Digital Wallet หรือเป็นในเรื่องของ เงินสนับสนุนในการที่จะทำให้ ประชาชนมีอำนาจในการซื้อมากขึ้นเนี่ย ถ้ายังไม่มีตรงนี้มันก็จะทำให้เศรษฐกิจก็ยังเดินซึมๆแบบนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดมีตรงนี้ออกมาผมเชื่อว่าก็จะช่วยให้อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ตลาดคึกคักขึ้นมาได้ครับ
ครับ ครับท่านประธานหอฮะคือก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวเรื่องของคอนโดในประเทศไทยค่อนข้างที่จะขายดีอันนี้มันจะสวนทางกันยังไงไหมฮะกับเรื่องเศรษฐกิจบ้านเรา
คอนโดขายดีใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตรงนี้ ข้อมูลต้องอาจจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนต่างชาตินะฮะที่เข้ามาซื้อหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ากำลังซื้อของ คนไทยเองอาจจะ
บ้านเรา
ใช่ฮะอาจจะไม่ได้ คึกคักมากนะครับแต่ยังโชคดีที่ว่ายังมี คนต่างชาตินะครับที่ยังสนใจแล้วก็อยากที่จะมาลงทุนหรือว่ามาหาที่อยู่อาศัย นะครับในประเทศไทยอะครับ
ครับมีข้อแนะนำ
ก็ยัง โฟกัสในแค่บางพื้นที่นะครับไม่ได้ถูกกระจายลงไปใน ทุกทั่วประเทศนะฮะอาจจะเป็นได้เฉพาะบางกลุ่มครับ
ครับของชลบุรีของภาคตะวันออกปีนี้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นบ้างไหมฮะในช่วงไตรมาสแรกของ เศรษฐกิจที่หลายคนมองอยู่ฮะ
ผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องท่องเที่ยวผมว่าคือนักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาดีขึ้นนะครับในโซนของท่องเที่ยวแต่ถ้าพูดถึงในการกระจาย ลงไปในทุกพื้นที่นะครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ยังถือว่า ยังไม่ได้คึกคักเท่าที่ควรครับ
ครับผมถามอย่างนี้ได้ไหมครับท่านประธานหอฮะกรณีถ้าสมมุติว่าถ้าเรารอเรื่องของมาตรการจากภาครัฐมาช่วยเนี่ยมันอาจ จะอีกระยะหนึ่งอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องของภาคการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้ ภาคการท่องเที่ยวเริ่มกระเตื้องขึ้นมันเป็นไปได้ไหมครับว่าเงินจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเติมในส่วนตรงนี้ก่อนที่ภาครัฐจะออกมาตรการอื่นๆมาช่วยมันจะพอพยุงกันไปได้ไหมฮะ
ครับ พยุงได้ครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนไปก่อนหน้านี้คือมันอาจจะอยู่ในโซนที่มีแหล่งท่องเที่ยวครับ
อ๋อ
แต่ถามว่าในพื้นที่จังหวัดของชลบุรีเองเนี่ยมันก็มีหลากหลายอำเภอนะครับที่
อืมอืม
คนที่ประกอบธุรกิจอาจจะบางส่วน ที่ไม่ได้เกี่ยวกับท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ได้รับอานิสงส์จากตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ
อืมอ๋อ
แต่เราก็ต้องดูว่าเราจะกระจาย รายรับที่มาจากนักท่องเที่ยวเนี่ยกระจายสู่ ทั้งจังหวัดได้ยังไงนั่นก็คือเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่คิดนะครับอย่างหอการค้าจังหวัดชลบุรีเราก็พยายามที่จะ
อืม
สนับสนุนให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ไปเที่ยวใน ต่างอำเภอบ้างหรือว่าไปดูอะไรที่ไม่ใช่แค่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเดิมๆนะครับเพื่อจะกระจายรายได้
อืม
ให้
อืม
cover ทั้งจังหวัดนะครับ
อ๋อคือนั่นหมายความว่าคือนักท่องเที่ยวเข้ามามันกระจุกอยู่บางที่แต่มันไม่ได้กระจายไปทั่วประเทศมันก็เลยมันอาจจะมีปัญหาในบางพื้นที่ที่ เงินเข้าไม่ถึงอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ แหล่งที่ไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมันก็จะไม่ค่อยได้รับอานิสงส์จากตรงนี้เท่าไหร่ครับ
อ่ะท่านประธานหอมีข้อเสนอแนะฝากถึงรัฐบาลไหมครับ
ก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับลองดูว่าเราจะมีวิธีการที่จะ กระตุ้น กำลังจับจ่ายใช้สอยของประชาชนยังไงนะครับผมมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบว่าวันนี้ สภาวะเศรษฐกิจนะครับหรือว่าหนี้ครัวเรือนต่างๆก็ค่อนข้างเยอะทุกคนก็จะค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังนะครับในการที่จะไปจับจ่ายใช้สอยแต่ถ้าเกิดมันสามารถมี เงินเข้ามาสะพัดในระบบได้เนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เศรษฐกิจเราคึกคักขึ้นมาได้แล้วก็สำคัญที่สุดคือทำยังไงให้มันกระจายเข้าไปสู่ทุก ทั่วถึงทั่วประเทศนะครับ
ครับครับ
ไม่ใช่แค่บางจุดเท่านั้นอะไรเงี้ยหรือบางกลุ่มเท่านั้นครับ
ครับครับเอาละครับเบื้องต้นขอบพระคุณท่านประธานหอการค้าจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับก็เป็นมุมมองจากท่านประธานหอการค้าจังหวัดชลบุรีคุณธีรินทร์ ธัญวัฒนกุลมุมมองน่าสนใจนะคุณผู้ชมคือหลายคนมองว่าเศรษฐกิจมันน่าจะดีในช่วงตรุษจีนแต่เอาเข้าจริงๆอย่างที่ท่านประธานหอฮะไม่ใช่เฉพาะชลบุรีหลายจังหวัดก็บ่นเหมือนกันคือมันไม่ได้เหมือนที่มันผ่านมาหลังจากโควิดซึ่งเพิ่งจะฟื้นกันนะครับแต่ว่าข้อเสนอแนะอันหนึ่งน่าสนใจนะครับคือถ้าหลายคนมองว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่การท่องเที่ยวเริ่มดีเนี่ยมันอาจจะฟื้นอย่างที่ประธานหอนะฮะชลบุรีเนี่ยไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวทุกอำเภอเพราะฉะนั้นรายได้มันจะไปกระจุกอยู่ทุกอำเภอแต่สิ่งที่ ในมุมของ นักธุรกิจมองว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจคือมันต้องให้เงินกระจายทุกพื้นที่มันถึงจะแก้ปัญหาได้ทั้งระบบนะครับอันนี้เป็นมุมมองน่าสนใจเดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับมาตรการต่างๆที่จะออกมา